วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอย อ่ะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ อ่ะ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ช่วงบ่ายๆด้วยค่ะเด้อ นะคะ เป็นยังไงสัญญาณชัดบ่พี่น้อง ฮะ วันนี้วัน วันพุธที่สี่ ตุลาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้ว สำหรับแนวทาง แนวทางลาวพัฒนา แล้วคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบก็จะ ให้แนวทางของลาวซุ่มเงียบเด้อพี่น้องเด้อลาวซุ่มเงียบ เกือบไม่แตกสามตัวบ่มาหาเฮงรอบที่แล้ว อ่า
เกือบครับ
เกือบแตกเกือบเกือบแตกสามตัวนะคะ อ่านะเกือบแตกสามตัวสำหรับลาวซุ่มเงียบใครที่ยังไม่เห็นคลิปนะ ลาวซุ่มเงียบเด้อพี่น้องเด้อ ลาวซุ่มเงียบ นะ ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ด้วยนะคะ ฝนเศร้าตกแล้วเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องอ่าวันนี้วันที่สี่ เอาวันนี้ไม่แน่นะคะสำหรับลาวซุ่มเงียบเพิ่นมาเพิ่นขอ ขอเอาเคียงๆเลยสามตัวหางเดียว สามตัวปล่อยหางเดียวเหมือนเดิมนะคะสำหรับลาวซุ่มเงียบ อ่า หนึ่งสองมีทั้งหมดสี่คู่เน้นๆสี่คู่สี่หางเน้นๆตัวกัน ชุดหนึ่งแล้วก็สามตัวหางเดียว เพื่อผู้ใดที่ติดตามอยู่ นะคะ บ่มีตัววิ่งบ่มีตัวย่างพี่น้องจับคู่ย่างเดียวเพิ่นว่าเอาแบบเน้นๆนะ ลาวซุ่มเงียบ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพิ่งรับชมทางครั้งแรกขอบพระคุณมากค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งจะเขามาพอแอดมินเจี๊ยบคือผู้งามแท้เพิ่นว่า อันนี้แอดมินย่องเอาเอา <laughs> ขอบพระคุณมากๆจับคู่นะคะลาวลาวซุ่มเงียบศูนย์สองค่ะพี่น้อง ศูนย์สอง ผู้ใดมักศูนย์สิมาอีกวะ ศูนย์สาม ศูนย์สองศูนย์สาม หกสาม หกสี่ อ่าลาวซุ่มเงียบนี้ เพิ่งจะเป็นรอบที่สามของลาวซุ่มเงียบเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อ่าวันวันจันทร์ที่ผ่านมาบ่ นะคะวันจันทร์ที่ผ่านมาเกือบเข้าเกือบเข้าสามตัว ผิดตัวที่ตัวตัวยุกลางพี่น้อง นะคะน่าเสียดายมากเลย ติดตามไปด้วยกันนะคะทุกๆตัวเลข ให้เป็นแนวทางเท่านั้น เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องผู้ใดที่บ่ทันได้เห็น นะคะสวัสดีช่วงบ่ายๆหลายจอพี่น้องคอยก็งง อ่านะ ให้มาสี่หางสำนันพี่น้องได้ยินไปศูนย์สองกับศูนย์สามมักว่าพี่จอย นะศูนย์สองศูนย์สาม หกสามหกสี่ อ่า จำซื้อเพิ่นไว้ลาวซุ่มเงียบ อ่า ตัวกัน ตัวกัน แต่ว่าแต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่หลายนี่แหละ ตัวกันกันตัวหนึ่งพี่น้อง หกเจ็ด นะ เห็นไหม นะเห็นว่าพี่น้อง สามตัวจะ เพิ่นฝากเข้ามาหางเดียวนะสามตัว สามตัวเม็ดเดียว ถ้าใครงบน้อยก็ตัดอยู่ในสามตัว เมืองสามตัวของคุณพี่น้อง แนวทางสามตัว อืม จะมาอีกอยู่บ่ตัวนี้ สามตัว หกศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ วงกลมเลย หกสี่มีแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัดศูนย์สี่พี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามทางทีมงานอยู่ให้เฮงๆเลยค่ะเด้อ นะ สำหรับเสื้อใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามา สอบถามไว้ได้เนาะค่ะเนาะสำหรับเสื้อของทีมงานมหาเฮง นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสำหรับเสื้อ เอฟ ซี ผู้ใดสนใจ อ๋อคุณปัจจัยโยคีสวัสดีค่ะ อ่ารับชมทางไลฟ์สดรอสักครู่นะคะอ่านะอันนี้เห็นว่าพี่น้อง หกศูนย์สี่ หกศูนย์สี่นะ หกศูนย์สี่ สำหรับลาวบ้านโคกนะสำหรับลาวบ้านโคกรอกวันนะพี่น้องด้วย ขอกันเข้ามาเยอะสำหรับลาวบ้านโคกนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งข่าวอยู่นะคะ ติดตามไปน้องกันพี่น้อง เอฟ ซี นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อ่าเห็นไหมคะ หกศูนย์สี่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัดศูนย์สี่สี่ศูนย์นะพี่น้องเมืองดีๆนะของลาวซุ่มเงียบผู้ใดที่ติดตาม หกศูนย์สี่เพิ่นตัดแต่หกเพิ่นตัดแต่หกสี่เพิ่นบ่ตัดศูนย์สี่ นะใครที่ชอบแต่ว่า สี่ศูนย์นี่ออกไปแล้ว นะสี่ศูนย์นี่ออกไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้จะมาไหม แต่เพิ่นบ่ได้ตัดศูนย์สี่พี่น้องเพิ่นตัดแต่หกสี่เห็นบ่นี่ อ่านะ เอา อันนี้ของลาวซุ่มเงียบนะคะแนวทางลาวพัฒนาวันพุธ ที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวซุ่มเงียบพี่น้องศูนย์สอง ศูนย์สาม หกสามหกสี่เพิ่นให้มาซ้ำนี่ สามตัว เม็ดเดียวหกศูนย์สี่ แคปภาพไว้เดี๋ยวให้ก้อนออก เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นนะ แล้วก็ ตัวกันเพิ่นซื้อพี่น้องหรือจะแตกก็ไม่รู้นะนี่หกเจ็ด เห็นไหมพี่น้อง นะชัดไหม ลาวซุ่มเงียบ อืม ส่วนมากเพิ่นว่าเพิ่นขอเพิ่น ขอสามตัวขอสามตัวจะแตกไหม ผู้ใดที่งบหน่อยก็ตัดอยู่ในนั่นแหละพี่น้องหกศูนย์สี่กับ หกสี่ศูนย์สี่ ศูนย์หก ถ้างบหน่อยถ้าติดตามผู้เดียวนี่เล่าคอยติดตามลาวซุ่มเงียบดอกแอดเจี๊ยบ ก็คือหกศูนย์สี่ แต่ว่า ก็มีโอกาสมาทุกตัวนะคะ ตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดขึ้นกันพี่น้อง ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะเห็นไหมคะจะท้ายคลิปแล้วนะคะ อ่า มีจับคู่ไปเลยของเราสุมเงียบว่าหลายดอกพี่น้อง ศูนย์สองศูนย์สาม หกสามหกสี่ ถ้ามามาตรงเหลือมาหาเฮง
ครับผม
ถ้ามามาตรงงบหน่อย ให้ติดตามไว้นะ ให้ติดตามไว้ ของลาวซุ่มเงียบ เย็นนี้ใครที่ติดตามทางทีมงานอยู่ให้เฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทุกแนวทาง นะคะ อันนี้ของลาวซุ่มเงียบชัดว่าพี่น้องเห็นว่าจอนั้นต่ำเกินไป นะ ลาวซุ่มเงียบ นะเอามาตอน เอฟ ซี มาฝาก เอฟ ซี ช่วง บ่ายๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น อ่าใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะ ทางเพจ Facebook ชัดไหมเก้าเก้าบ่าวอีสานใครที่ติดตาม ค่ะสวัสดีค่ะคุณศักดิ์ชัย อ๋อค่ะ พิจารณาดูนะคะอ่านะคะ สวัสดีค่ะ